สวัสดีนะคะ ชวนทำช่อดอกไม้ แบบนี้นะ มีน้อยน่ารัก มาเริ่มที่กระดาษตัวนี้ก่อน ตัวนี้เขาเรียกกระดาษซิดนีย์นะ กระดาษซิดนีย์หนึ่งแผ่น ตัดครึ่ง พับแล้วก็ตัดครึ่งค่ะ นี่นะ ใช้แค่หนึ่งแผ่น ใช้แค่หนึ่งแผ่นนะคะ อันนี้ เตรียมไว้ก่อน วางไว้ก่อน สติกเกอร์เอาไว้ติดค่ะ ตัวนี้ ต่อไปเป็นตัวนี้นะ นี้ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่ากระดาษย่นค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ากระดาษย่น ผิวเขาจะย่น ผิวย่นแต่ว่าไม่ได้ยืดนะ เป็นอย่างนี้เลย สีมุก อันนี้จะใช้วิธีการกะระยะเอาค่ะ กะระยะนะ ไม่ได้ทำอะไรเป๊ะๆค่ะ ใช้วิธีการกะระยะเอา กะระยะเอาประมาณนี้แหละ ตัดครึ่ง ตัดครึ่งนะคะ แล้วกะกะระยะแล้วก็ตัดครึ่งเขา อืม ได้แล้ว หลังจากนั้นก็คือกระดาษแก้ว ครึ่งหนึ่งก็พับ ตัวนี้น่าจะเป็นหกอะค่ะ กะระยะเอา นี่นะ อุปกรณ์มีแค่นี้ เริ่มจาก ตัวนี้แท่งโฟมเป็นขนาด สองคูณสองคูณหก นิ้วค่ะ เป็นกระดาษแก้วนะ อันนี้จะใช้วิธีการพันเลย ติดเลย อ๋อ เดี๋ยว เริ่มที่นี่ก่อนลืม เริ่มที่กระดาษซิดนีย์ก่อน กระดาษซิดนีย์ พับครึ่งนะ พับทางยาว หนีบก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้ขนาด หาแกนกระดาษหรืออะไรก็ได้ค่ะ ทำให้เขาย่นย่น หาอะไรที่ยึดหลักก่อน อันนี้จะพันก่อนนะ เพราะว่าใช้กระดาษพันก่อน ถ้าไม่พันก็คือ เดี๋ยวเวลาที่เรามัดมันจะไม่ค่อยอยู่ เอาตัวนี้ แอบสอดเข้าหากัน สอดเข้าหากันนะ หนีบ ให้เขาอยู่ด้วยกัน แท่งโฟมอะค่ะ ตัวนี้ การระยะเขา ขยุมเลย การระยะด้านในนะ <coughs> การระยะเขาว่า ความสูงความต่ำความพองเขาอยู่ประมาณไหน ใช้วิธีการกะเอาค่ะ นี่คือเหตุผลที่พัน พัน พันกระดาษกับแกนโฟมก่อน พันไว้ก่อน เผื่อเราใช้วิธีอื่นที่ไม่ใช่หนังยางก็จะได้ไม่พลาดนะคะ ก็คืออย่างนี้นะ กะระยะเขา สูงต่ำกะระยะนะ ต่อไปเป็นตัวนี้กระดาษแก้ว ปิด นี่ เรียบร้อย ตัวนี้เก็บรายละเอียดเพิ่มได้นะคะ หนีบ ลึกๆหน่อย อืม ตัวนี้ กระดาษย่น นี้ เอียงข้าง สี่สิบห้าองศาค่ะ สี่สิบห้าองศาแล้วก็ เข้าช่อเลย นี่ พับมากพับน้อยได้หมด อยากเอียงมากเอียงน้อยได้หมดค่ะ ตรงนี้นะ หนังยางรัดอีกทีหนึ่ง ชนกล้อง ขอโทษค่ะ ตัวนี้อีกซีกหนึ่ง ตัดครึ่งเลยนะคะ พับเอียงนิดๆ อยู่ด้านข้าง ด้านข้างเลยค่ะ อีกข้างหนึ่ง จับเอียงแล้วเข้าด้านข้างเลยค่ะ เขาจะแข็ง เนื้อเขาแข็งก็คือใช้หนีบนี่แหละค่ะ หนีบลึกๆหน่อยนะ อืม แบบนี้ ตัวนี้ที่เตรียมไว้ กระดาษแก้ว พับเข้าหากันค่ะ พับเข้าหากันอย่างนี้นะ แล้วก็วาง เรียบร้อย ผูกโบ เขามีลวดกับโบอยู่แล้วค่ะ เขาก็จะอยู่ แน่นสนิทเลย หาสติกเกอร์นะคะ ลายน่ารักน่ารัก ลายที่เหมาะค่ะ ติด ในระยะที่เหมาะสม เรียบร้อย สามารถปักตุ๊กตาปักดอกไม้ได้ค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ